ชาวเน็ตเม้นสนั่นใหม่ดาวิกาโพสต์รูปล่าสุดดูผอมจนเกินงาม ขึ้นแท่นเป็นนางเอกซุปตาของเมืองไทยเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างใหม่ ดาวิกาโฮเน่ที่หลายๆคนยกให้เป็นไอดอลเรื่องความสวยและอยากเชื่อว่ามีสาวๆหลายที่อยากมีใบหน้าคล้าย กับใหม่ดาวิกาจนติดอันดับนางเอกที่น่าสวยจนสาวๆเอาไปให้หมอศัลยกรรมดูเป็นตัวอย่างความสวย และต้องบอกเลยตอนนี้ใหม่ดาวิกานั้นโด่งดังสุดๆมีคิวงานยาวข้ามปี แต่เธอก็ยังไม่ลืมที่จะดูแลรูปร่างให้เป๊ะปังอยู่ตลอดเวลา และเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากรู้ว่าสาวใหม่มีเคล็ดลับอะไรในการดูแลตัวเองให้สวยได้ขนาดนี้ แต่ล่าสุดกลับเกิดดราม่าหุ่นใหม่ดาวิกาหลังเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์รูปภาพล่าสุดในชุดสีแดง ทำเอาหลายคนหลุดโฟกัสโดยมีชาวเน็ตหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วงกันเพียบเพราะว่างานนี้ดูเหมือนว่าเอ จ้าตัวจะผอมจนซี่โครงโผล่และมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาเตือนว่าอยากให้ใหม่ดาวิกา เพิ่มน้ำหนักมากขึ้นกว่านี้อีกหน่อยจะดูสวยกว่านี้อย่างแน่นอน